สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีตัวปืนพระเอกมาพูดคุยแล้วก็รีวิวกันนะครับจับถือปืนทุกครั้งตรวจสอบความปลอดภัย นิ้วอยู่นอกกรงไกปุ่ม magazine ดึงสไลด์ หลายๆครั้งนะครับตรวจเช็คดูว่าในกระบอกนี้ไม่มีลูกนะครับดูให้ดีนะ ปืนปลอดภัยนะครับลดนกลง ปุ่มที่เห็นก็คือเป็นปุ่ม safe ลดนกไปในตัวนะครับนี่เลยนะ ปืนรุ่นนี้ผมเคยทำรีวิวนะครับของหมวดพงไปอยู่สักพักหนึ่งแล้ว วันนี้มีโอกาสได้จับถืออีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ายังคงความสวยงามเป็นอมตะอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับทางด้านซ้ายของตัวปืนค่อยๆดูนะ พลิกปืนไปนะครับดูทางด้านขวาเนี่ย ไม่ว่าจะมองเหลี่ยมไหนมุมไหนนะครับปืนกระบอกนี้ก็มีความสวยงามมากๆศูนย์นะครับที่ให้มากับปืนกระบอกนี้ก็คือเป็นศูนย์ three dot สีขาวเล็งได้ชัดเจนง่ายมากนะครับ magazine ที่ให้มากับตัวปืนเนี่ยจุได้จำนวน 15 นัด นะถือว่าเป็น 9 มม. ลูกดกนะครับอีกรุ่นหนึ่ง นะจะเขียนนะครับที่ magazine เนี่ยระบุว่า 15 นัดนะ ลองนำ magazine เนี่ยบรรจุเข้าไปในตัวปืนนะครับใส่เข้าไปก็เรียบร้อยดีนะครับความรู้สึกเมื่อสัมผัสปืนกระบอกนี้เนี่ยก็คือด้ามเนี่ยจะอวบนะครับแต่ก็ไม่มีปัญหานะครับเพราะว่ามือผู้ชายเนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่แล้วนะตัวปืนกระบอกนี้นะครับนี่เลยนะ ทีนี้นะครับลองดูเรื่องของน้ำหนักไกนะครับเคลียร์ปืนอีกทีหนึ่ง ลองดูนะ การเหนี่ยวไกการจับถือนะครับลองดู ก็จะมีระยะฟรีอยู่นิดนึงนะครับจากนั้นก็หลุดคมนั่นเรียกว่าหลุดคมได้เฉียบคมมากๆในอีกทีนะครับจังหวะ reset ไกแกรก ปึ๊กนะครับหลุดคมไป จึงทำให้นะครับเป็นปืนที่ยิงได้อย่างแม่นยำอีกกระบอกหนึ่ง นะต้องบอกเลยว่าเป็นปืนที่ให้ความแม่นยำสูงมากๆ ความยาวลำกล้องอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้วนะครับในปืนรุ่นนี้ ที่เหลือก็ลองมาดูเรื่องของการยิงทดสอบนะครับว่าจะให้ผลเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
วันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ
BERETTA 92 FS ครับ
ครับผมเพิ่งจะ
พระเอก 90 ในตำนาน
พระเอกเลยเพิ่งจะรับปืนมา
ใช่ครับ
สดๆร้อนๆเลยครับปืนปลอดภัยนะกระบอกนี้นะครับปืนเคลียร์นะก็วันนี้นะครับพระเอกมารีวิวปืนพระเอก
ครับ ครับ
นะเดี๋ยวลองยิงทดสอบนะครับเรื่องของความแม่นยำแล้วก็เรื่องของกลุ่มกระสุนกันดูนะว่า
ครับ
จะได้กันประมาณไหนนะครับจับถือเมื่อไหร่ก็ชอบนะใครจับก็เป็นพระเอกนะปืนกระบอกนี้นะครับสวยงามมากๆครับคุณเบนครับ
ใช่ครับ ครับ
มาเดี๋ยวลองทดสอบนะครับตัวปืน Beretta ตัวนี้ครับ 92 FS นะของคุณเบนนะครับ ยิงจบนะครับปลด magazine เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับมา ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับ Beretta ปืนพระเอก มา ตื้อนี่เลยครับ อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมดีมากๆเลยนะ กลุ่มดีนะครับกลุ่มดีนะปืนดีนะถือว่าหลุดคมได้ดีแล้วก็ศูนย์เล็งที่ค่อนข้างง่ายนะครับ นะค่อนข้างดีมากเลย ตัวนี้ ต่อไปเจ้าของปืนนะครับคุณเบนทดสอบนะครับกับตัว BERETTA 92 FS นะครับผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วบรรจุ magazine ได้เลย
ครับ
กลุ่มกระสุนนะครับนี่แหละนะก็อยู่ในกลุ่มนะครับแต่ว่าอาจจะลงล่างนิดนึง นะลงล่างนิดนึงนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีนะครับนี่นะเจ้าของปืนยิงแล้วเป็นพระเอกนะฮะรู้สึกไงบ้างฮะ
ครับ อ๋อใครจับก็เป็นพระเอกครับรุ่นนี้
โอเค
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณเบนซ์ต่อไปจะให้คุณเบนซ์นะครับเจ้าของปืนยิงเรื่องของระบบการทำงานของปืน
ครับ
Beretta 92 FS นะครับก็บอกนี้โดยการยิงมือเดียวจำนวน5นัดนะครับผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับบรรจุ magazine ได้เลย โอเคพร้อมแล้วเริ่มยิง อีกชุดหนึ่งนะครับให้คุณเบนซ์รัวนะครับแบบเร็วๆดูเรื่องของการติดขัดของตัวปืนว่า Beretta เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับว่าจะไม่มีการฆ่าปอกแต่อย่างใดเดี๋ยวให้คุณเบนซ์ลองให้ดูนะครับว่ากระบอกใหม่ๆเนี่ยจะเป็นไหม นะลองนะครับผู้ยิงพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วบรรจุ magazine
ว่า
เริ่มยิง โอ้โห เรียบร้อยนะครับเคลียร์ปืน ดึงสไลด์นะครับ เรียบร้อยนะครับปืนปลอดภัยนะครับก็สรุปว่าไม่ติดขัดนะยิงได้รวดเร็วดีมากๆนะครับคุณเบนซ์
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับให้คุณปั่นช่องการอับเบานะครับซึ่งเราไม่ได้เจอกันนานมากนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับที่ดีมาพบเจอกันนะวันนี้มีคุณปั่นแล้วก็พ่อบ้านหน้าหนวดนะฮะมีพี่นิดนะครับสมาชิกเดี๋ยวให้คุณปั่นนะครับลองทดสอบนะครับตัวปืนพระเอก
ปืนพระเอกครับ
คนยิงก็เป็นพระเอก
ครับ
นะฮะ Beretta 92 FS นะครับระยะยิงประมาณสัก 7-8 เมตรนะครับลองดูนะผู้ยิงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง เคลียร์ปืนนะครับ ปืนปลอดภัย
ครับ
ดูกลุ่มกระสุนกันนะครับคุณปั่น
ผม
ไปเลยนะครับนี่
ครับ
ผู้ยิงนะครับ
นะ
ความรู้สึกกับตัวปืนเป็นไงบ้างครับ
ปืน smooth ครับทำงานดีไกคมนะไกเนี่ยจะมีลากฟรีมานิดนึงแล้วก็จะมาแข็งๆก่อนจะลั่นนะครับ
นี่นะโอ้โห
ส่วนกลุ่มกระสุนเนี่ยผมว่าก็อยู่นักประมาณ1 นิ้วนิ้วครึ่งประมาณดีนะครับ
ประมาณนี้ฮะ
ปืนดีเลยครับ
ครับ ปืนดีคนยิงก็ยอดเยี่ยมนะครับปืนหล่อผู้ยิงก็หล่อด้วยนะครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากครับอาจารย์
คลิปนี้เป็นคนหล่อยิงนะฮะ
ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณป่านครับ
ครับขอบคุณครับ
มาขอบสุดท้ายนะครับระยะสุดสนามนะครับ1นัด1เป้านะพอแล้วนะครับวันนี้แดดค่อนข้างแรงมากนะกับตัว BERETTA 92 FS ครับ โอเค โดนนะครับเรียบร้อยนะถือว่าเป็นปืนที่ยอดเยี่ยมมากๆนะครับตัว BERETTA 92 FS นะกลุ่มกระสุนก็ดีความแม่นยำก็เยี่ยมนะครับนะปืนกระบอกนี้ ขอบคุณมากนะครับผมที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ